ทดสอบกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ Test Test หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบการใช้กล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นี่คือกำลังขยายที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ สภาพของเนื้อพระ พื้นผิวการเปลี่ยนแปลง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นี้เราจะไม่เห็นความแตกต่างมากมายนักนะครับ เม็ดปูน การแห้งก็ยังไม่เห็นอะไรที่ชัดเจน ดูคร่าวๆแล้วเม็ดปูนมีการเปลี่ยนแปลง นะครับ แต่ว่าเรายังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบครบวงรอบ พระองค์นี้ที่ผมนำมาเป็นตัวอย่างทดสอบนี้คือพระสมเด็จพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ น่าจะเป็นเจดีย์ใหญ่ นะครับ เพราะว่าองค์พระองค์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์นี้เป็นอะไรที่หลายๆท่านไม่ค่อย รู้ว่า จะมีพิมพ์ลักษณะของพิมพ์เจดีย์พิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางเนี่ยจะแตกต่างกันที่ องค์พระนะครับ เพราะแม่พิมพ์ที่มีแตกต่าง การใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นี่ก็สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีขาตั้งกล้องที่มั่นคงเสถียรนะครับ ช่วยในการจับภาพ เอาละครับ แล้วโปรแกรมที่ใช้ตอนนี้ก็คือโปรแกรม โอ ที จี Views โอ ที จี View เนี่ยเวลาเราถ่ายภาพเราก็จะกดตรงกล้องถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ครับ แล้วเวลาเราจะบันทึกภาพ เป็นวิดีโอเราต้องกดดูตรงวิดีโอนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ การทำงานของ เครื่อง ของมือถือนะครับ ที่จะบันทึกภาพเก็บเอาไว้ มันก็อยู่ตรงนี้แล้ว สิบสอง วินาที สิบสาม วินาที สิบสี่ วินาที เมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิดปุ๊บ ถ้าปิดปุ๊บเราพร้อมที่จะมาเปิดดูได้นะครับ นะครับ เราก็มาเปิดดู นี่คือภาพถ่าย เห็นไหม ภาพถ่ายมันเบลอๆ เพราะว่ามือมัน ไม่นิ่ง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีขาตั้งกล้อง แต่เพราะตอนนี้ที่ผมนำมาทดสอบเนี่ยผมไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ส่วนวิดีโอเราก็มาดูตรงนี้นะฮะ นี่คือวิดีโอ
เห็นไหมครับ การทำงานของ เครื่อง ของมือถือนะครับ ที่จะบันทึกภาพเก็บเอาไว้ มันก็อยู่ตรงนี้แล้ว
สิบสี่ วิที่บันทึกไว้มันก็อยู่ที่นี่
สิบสอง วินาที สิบสาม วินาที สิบสี่วินาทีเมื่อเสร็จแล้วเราก็ปิด
แล้วคุณก็สามารถที่จะอัปโหลดเข้า Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ นะครับ เอาละครับ เราก็มาดูต่อ ทีนี้ เราจะมาเริ่มขยายไปที่พัน ระดับ พันหกร้อย เอ็กซ์ ดีไหม นะ พอเลยจากหนึ่งร้อยไปแล้วครับ มันจะไม่เห็น การขยายเนี่ยมันเป็นการขยายแบบดิจิตอลก็คือขยายด้วย โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่ มีคำสั่งให้ทำงานในระดับไหนระดับไหน นี่ครับ มาดู อ่า หกร้อย พันหกร้อย ครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูน สีขาวๆเนี่ย สีขาวๆที่เราเห็นเนี่ย การเกิดสีขาวต่อในหนึ่งเฟรมใช่ไหมนี่คือ เม็ดปูนที่มีการเปลี่ยนแปลง ต้องฝึกใช้บ่อยๆครับ ถ้าไม่ได้ใช้นานๆแล้วมันก็จะ มือมันก็จะไม่นิ่ง การปรับมันก็จะ <laughs> อย่างนี้ครับ เออ ปรับซ้ายปรับขวาโยกขึ้นโยกลงเนี่ย นะครับ การเกิดนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ ยังเพิ่งจะเริ่มนะครับ เห็นไหมครับ การเกิดของเม็ดปูนยังเป็นจุดๆอยู่ ผมจะเปลี่ยนองค์ใหม่ละ เนี่ยฮะให้เราดู ถ้ามันมีลักษณะของการเกิดเม็ดปูนขาวอย่างเงี้ยนะครับขึ้นเต็มทั่วไปเนี่ย เต็มขาวเต็มหน้าจออย่างเงี้ยนะครับ นั่นแหละถือว่าเป็นพระที่ มีการเปลี่ยนแปลงแบบครบวงรอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยลักษณะของมันก็คือประมาณ ห้าสิบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าพระเนี่ยเพิ่งจะ เพิ่งจะเริ่ม นะครับเพิ่งจะเริ่ม ยังเป็นพระใหม่อยู่ นี่คือวิธีการ ศึกษาการเปลี่ยนแปลงของเนื้อหาพระนะครับซึ่ง เราเทียบ เทียบเคียงจาก ปริมาณการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการ ใช้สร้างพระ อย่างที่บอกครับ ถ้าเราส่องขยายไปบ่อยๆเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบนี้ และเมื่อนั้นแหละเราจะรู้ว่าความจริงแล้ว มันมันหายากจริงๆไอการที่จะหาเนื้อพระที่ ได้อายุนะครับ นะครับนี่อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเท่า ก็ใช้กล้อง สิบ เอ็กซ์ ดูเราก็จะได้ ภาพแบบนี้แต่น้อยกว่า เนี่ยนี่คือนี่คือ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ย หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ได้แค่เนี้ยคุณคิดดู นะแล้ว สิบ เอ็กซ์ มันจะเห็นแค่ไหนใช่ไหม อ่า เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนเนี่ย ถ้าเรามาดึงภาพขึ้นมาถ้าเป็น พัน เอ็กซ์ หรือ หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ นะดึงภาพขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณเห็น นี่นี่คือเนื้อหาที่ เราใช้ในการพิจารณาหลักการ พัน เอ็กซ์ หลักการ พัน เอ็กซ์ เนี่ยเราก็ดูดิว่า สีขาวที่เกิดขึ้นบนบนเนื้อพระเนี่ยเห็นไหม มันเกิดกระจายกระจายอย่างเงี้ย เป็นจุดๆกระจายกระจาย ก็แสดงว่า แสดงว่าอะไรแสดงว่า มันเป็นพระที่เพิ่งเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงครับ ดังนั้น ก็อย่าตกใจนะครับว่า ถ้าคุณเจอว่าพระของคุณเนี่ยเป็นแบบนี้ก็คือเนื้อมันยังไม่ถึงอายุอะครับ นะฮะเพราะว่าการแห้งของเม็ดปูนเนี่ยมันมันเพิ่งจะ เกิดขึ้นกระจายกระจายลักษณะของการแห้งเม็ดปูนแบบนี้เนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบ ปีอะครับ หกถึงเจ็ดสิบ ปี ใช่ไหม หกถึงเจ็ดสิบ ปี เพราะว่าเนี่ย ถ้าในหนึ่ง time frame นะครับหนึ่ง time frame ก็คือเต็มกรอบภาพเนี่ย มีการเกิดแบบเป็นสีขาวเหมือนไข่ต้มนะ ขาวข้นแบบนั้นนะเหมือนนม เหมือนนมข้นหวานน่ะ ใช่ไหมไอ้นั่นแหละ มันถึงจะเรียกว่าครบเต็มสูตร แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้มันยังไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีก ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ อ่า เนี่ย คุณดูเนื้อตรงนี้นะ ความมันเงาของตรงนี้ เนี่ย จุดนี้แหละ ผมจะขยายลงไป เนี่ย เราดูเห็นไหม การเกิดสีขาวก็ยังไม่เต็ม มีสิ่งสิ่งสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย มันแวววาวใช่ไหม แวววาวสะท้อนสะท้อน นี่คือการแคลไซต์ นะฮะ แคลไซต์ คือองค์ประกอบหลักของพระสมเด็จส่วนใหญ่ผม ที่ผมเห็นนะ มันจะมี มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า แคลไซต์นะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตนี่นะครับ เป็นองค์ประกอบ นี่ อ่า นี่ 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 จุดหลักเลย ถ้าเราเห็นเนื้อขาวแบบนี้เนี่ย แบบนี้เนี่ยนะ แบบนี้เต็มทั้งภาพอย่างเงี้ย เต็มเฟรมเนี่ย นี่แหละคือเนื้อพระที่ผ่านอายุผ่านเกณฑ์ นะครับ ต้องให้มันได้เนื้อแบบนี้นะ สีแบบเนี้ย นี่แหละมันเลยทำให้ ทำไมเราต้องมาใช้ พันหกร้อย ทำไมเราต้องมาใช้กล้อง พันเอ็กซ์ ใช่ไหมฮะ ในการหา นี่คือคราบแคลไซต์ที่มันพอกหนานะครับ มันพอกหนา ทีนี้เราก็จะไม่เห็นเนื้อเนื้อ ไม่เห็นเนื้อเดิมของเขา เพราะฉะนั้นพยายามหาเนื้อเดิมๆขยายนะครับ ไอ้ส่วนที่มัน คุมเนี่ย มัน มันเคลือบเนี่ย เราไม่ต้องไป ให้ความสำคัญมาก เราต้องหาเนื้อเดิม ส่วนที่เป็นเนื้อเดิมของของพระ คุณต้องเข้าใจว่ามันมีมันมีการสร้างเปลือกผิวขึ้นมาใช่ไหม ต้องหาความแตกต่างระหว่างผิวเดิมกับเปลือกผิวใหม่ที่มันมันสร้างขึ้นเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูเนี่ย เห็นนะ การเปลี่ยนแปลงของผิวเดิม นี่คือซุ้มบริเวณซุ้มเห็นไหม ต้องส่องขยายดูที่เป็นเนื้อเดิมนะครับ อย่าไปส่องขยายในส่วนที่เป็น คราบ ส่วนที่เป็นแคลไซต์ที่พอกหนาเพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยมัน มันจะไม่ทำให้มันจะทำให้เราไม่สามารถ เห็นเนื้อหาที่แท้จริงของเขาได้ ฮะ ลักษณะอย่างนี้นะเห็นนะพอเต็มเฟรมอย่างเงี้ย คุณจะเห็นว่า เนื้อขาวมันจะเกิดขึ้นเป็นแผ่นนะฮะเป็นแผ่นอย่างเงี้ยอย่างเต็มเฟรมอย่างเงี้ย เห็นไหม เต็มเฟรมอย่างนี้นะครับสีขาวเนี่ยนี่คือพระที่ เข้าข่ายมาตรฐาน การเปลี่ยนแปลงนะครับ เห็นไหมการสีขาวมันเนี่ยความแตกต่างของพระใหม่กับพระเก่ามันอยู่ตรงนี้ แล้วคนที่บอกว่าคุณจะส่องทำไม พันเอ็กซ์อ่ะคุณจะส่องอะไรก็ดูสิครับนี่แหละ ถ้าคุณไปส่องพระกฐินพระพระป่าอายุสามสิบปีห้าสิบปีนี่คุณจะไม่เห็นลักษณะสีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนแบบนี้นะครับและการเกิดแคลไซต์ที่พอกหนาอย่างขนาดนี้นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่บรรดา เซียนห้าเซียนทั้งหลายกลัว กลัวที่คนใช้กล้องพันเอ็กซ์ นะเพราะว่ามันเห็นความจริงความแตกต่าง เนี่ย แคลไซต์ที่เกิดหนาขึ้นมีการพอกสมานนะการเสริมเนื้อที่เกิดขึ้นบนบนร่องรอยของพระที่ปิแตก มันสุดยอดมากจอร์ด สุดยอด นี่เห็นเนื้อแบบนี้ไหมเห็นนะ เนื้อขาวคือเป็นเนื้อเดิมๆแล้วมันจะถูกคลุมด้วยแคลไซต์นะครับปกคลุม เพราะฉะนั้นพยายามส่องหาเนื้อเดิมนะครับใสๆครับเนื้อขาวแบบไข่ไข่ต้มเนี่ย ฮะแล้วเราจะแยกเห็นไหมมิติการเกิดของแคลไซต์ที่เคลือบ ครอบคลุมนะครับ โอ้พระเจ้ากว่าจะได้เนื้อแบบนี้นะคุณคุณหาไปเถอะนะ สิ่งที่ผมบอกว่าพระสมเด็จมันหายากมันอยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้เห็นนะ นี่ ตรงนี้ การที่เกิด สีขาวของปูนที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะของวงรอบของ โอ้โห นี่แหละ คือพระที่ผ่านมาตรฐานพัน เอ็กซ์ นะครับ ดูดูดู นะไม่ได้หลอกลวงกันนะครับนี่คือเนื้อหาของพระที่ผ่านมาตรฐานพัน เอ็กซ์ คุณจะเห็นนะครับคราบแคลไซต์ที่เคลือบอยู่ด้านบนนะครับ พื้นผิวดั้งเดิมของเขาเนี่ยเม็ดปูนจะเปลี่ยนเป็นสีขาวละเห็นนะ สีขาวอย่างนี้เนี่ยคุณลองหาดูนะถ้าพระของบ้านคุณมีเนี่ย แสดงว่าเป็นพระที่ผ่านเกณฑ์อายุพัน เอ็กซ์ แล้วนะ โอ้โห คือเนื้อพระจะบอกอะครับสิ่งที่เซียนห้างทั้งหลายนะฮะบรรดาเซียนทั้งหลายกลัวมากก็คือว่ากลัวเราเห็นเนื้อหาพระที่เป็นแบบนี้ เพราะเนื้อแบบนี้เนี่ยคุณลองไปขยายพระอายุห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบปีร้อยปี จะไม่เห็นลักษณะของเนื้อพระเป็นแบบนี้นะครับ แค่นี้แหละชัดนะครับเราถึงต้องใช้ พันเอ็กซ์ ไง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ